ลพบุรี เมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญเมืองหนึ่งของสยามเป็นเมืองที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าการเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตระหว่างสยามกับประเทศในยุโรป ได้มีความก้าวหน้าขึ้นเป็นอันมาก และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลพบุรี มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งเมื่อหลายร้อยปีก่อน
สวัสดีครับ การเสด็จประพาสหัวเมืองครั้งต่อมาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือการเสด็จประพาสเมืองลพบุรีอ่างทองและสิงห์บุรีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด การเสด็จประพาสในครั้งนั้น พระองค์ได้ทรงบันทึกไว้ในพระราชนิพนธ์ระยะทางเสด็จประพาสมณฑลอยุธยา โดยทรงเล่าเรื่องราวของเมืองลพบุรีมากเป็นพิเศษครับ
ลพบุรี โดยมีชื่อเรียกว่าเมืองละโวเคยเป็นเมืองศูนย์กลางการปกครองมาหลายยุคหลายสมัยนับตั้งแต่ทวารวดี ขอมกรุงศรีอยุธยาจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ดังที่ได้ปรากฏหลักฐานทั้งจารึกโบราณสถานและโบราณวัตถุที่ปรากฏอยู่มากมายณเมืองแห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสเมืองลพบุรีครั้งแรก เมื่อครั้งที่ยังทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถ ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาประทับที่เมืองลพบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งในปีนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะเมืองนี้ขึ้นใหม่ โดยการสร้างพระที่นั่งจันทรพิสาร โดยมีหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎเป็นที่ประทับแรม ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เสด็จประพาสเมืองลพบุรีทั้งหมดสี่ครั้ง คือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก และ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ในการเสด็จแต่ละครั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นการเสด็จประพาสในสถานที่ซ้ำๆกันคือ การทอดพระเนตรโบราณสถานที่สำคัญในเมืองลพบุรี การเสด็จประพาสลพบุรีที่มีการบันทึกข้อมูลไว้มากที่สุดคือ การเสด็จประพาสลพบุรีปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โดยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ทรงบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้ในพระราชนิพนธ์ระยะทางเสด็จประพาสมณฑลอยุธยา เมื่อปีขานพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ในพระราชนิพนธ์ระยะทางเสด็จประพาสมณฑลอยุธยา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบันทึกไว้ว่า พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทางเรือออกจากพระนคร และได้ทรงประกอบพิธีถวายผ้าพระกฐินตามวัดต่างๆในกรุงเทพมหานครและพระนครศรีอยุธยา จนกระทั่งเมื่อถึงเมืองลพบุรี พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินถึงสะพานฉนวนหน้าพระนารายณ์ราชนิเวศเมืองลพบุรี จากนั้นได้ประทับเสลี่ยงเข้าสู่เขตพระนารายณ์ราชนิเวศพระราชวังเก่าของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระราชวังแห่งนี้ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระมหากษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบแปด แห่งกรุงศรีอยุธยาโปรดให้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปด โดยมีวิศวกรชาวฝรั่งเศสและอิตาลีร่วมกันสร้าง และแบ่งพื้นที่พระราชนิเวศออกเป็นสามส่วนคือ เขตพระราชฐานชั้นนอกเขตพระราชฐานชั้นกลางและเขตพระราชฐานชั้นใน มีการบันทึกไว้ว่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โปรดที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาประทับที่เมืองลพบุรีมากกว่าพระราชวังที่กรุงศรีอยุธยา โดยในแต่ละปี พระองค์จะประทับที่เมืองลพบุรีเป็นเวลา แปดถึงเก้า เดือน อาจกล่าวได้ว่า ในเวลานั้น ลพบุรี เปรียบได้กับเมืองหลวงแห่งที่สองของสยามประเทศเลยทีเดียว แต่ภายหลังที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคต เมืองลพบุรีได้หมดความสำคัญไปชั่วระยะหนึ่ง และเมื่อสิ้นสุดยุคของกรุงศรีอยุธยา เมืองลพบุรีก็ได้ถูกทิ้งร้าง จนกระทั่งได้รับการบูรณะขึ้นอีกครั้ง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จพระราชดำเนินถึงนารายณ์ราชนิเวศนั้นพระองค์ถวายเครื่องสักการะสังเวยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทซึ่งเป็นพระที่นั่งในเขตพระราชฐานชั้นกลาง พระที่นั่งแห่งนี้ มีลักษณะเป็นท้องพระโรงสูงมีสีหบัญชรยื่นเป็นมุข สำหรับใช้เป็นที่เสด็จออกว่าราชการ ในบันทึกของชาวฝรั่งเศสสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เล่าถึงลักษณะภายในท้องพระโรงแห่งนี้ว่า ประดับประดาไปด้วยผ้าม่านและกระจกประดับหลากสีตามแบบฝรั่งเศส จากนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงพระดำเนินเข้าไปในเขตพระราชฐานชั้นใน อันเป็นที่ตั้งของพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ พระราชวังที่ประทับส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในบันทึกของนิโคล่าแชแวต หนึ่งในคณะราชทูตฝรั่งเศสได้กล่าวถึงพระที่นั่งแห่งนี้ไว้ว่า เป็นพระที่นั่งส่วนพระองค์ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางอุทยานอันร่มรื่น เต็มไปด้วยพันไม้ต่างๆนานาที่พระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกขึ้นด้วยพระองค์เอง ทั้งยังมีสระน้ำขนาดใหญ่สี่สระเป็นที่สงสนาน และภายในพระที่นั่งสุทธาสวรรค์แห่งนี้ คือสถานที่ที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เสด็จสวรรคต ในขณะที่สถานการณ์ทางการเมืองอยู่ในช่วงวิกฤตอย่างใหญ่หลวง
ช่วงปลายรัชกาลนั้น พระสมเด็จพระนารายณ์เริ่มรู้ทัน ว่าความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสนั้นนำมาซึ่ง การสูญเสียอำนาจของพระองค์เอง ก็มีการปลงราชการแผ่นดินพระองค์ประชวรนะฮะซึ่งประชวรก็ติดต่อกันมายาวนานแต่ประชวรมากในช่วงปี ต้นปี สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ย ก็เลยปลงราชการแผ่นดินให้กับขุนนางสำคัญของพระองค์ก็คือพระเพทราชานะว่าราชการแทน ในช่วงที่พระเพทราชาว่าราชการสมเด็จพระนารายณ์ก็ประชวรอยู่ในพระราชวังเมืองลพบุรีนะครับและในเวลานั้นเนี่ย พระเพทราชากับขุนนางที่เห็น ว่าพิษของการสร้างความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสจนกระทั่งนำมาซึ่งปราความปรารถนาในการยึดครองประเทศเนี่ยชัดเจนเนี่ย ก็ร่วมมือกัน ขจัดอำนาจฝรั่งเศสออกไป จากประเทศนี้ปรากฏว่ามีการต่อสู้กัน ในช่วงเวลานั้นเอง พระนารายณ์ก็สวรรคตที่พระราชวังเมืองลพบุรี ช่วงนั้นออกยาวิเชยนหรือเจ้าพระยาวิเชยนก็ถูกจับ แล้วก็ถูกประหารชีวิต บ้านเมืองก็เปลี่ยนใหม่
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทอดพระเนตรพระที่นั่งสุทธาสวรรค์แล้ว พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินยังหมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎซึ่งจัดไว้เป็นที่ประทับแรม หมู่พระที่นั่งพิมานมงกุฎ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างขึ้นใหม่เพื่อเป็นที่ประทับ พระที่นั่งนี้ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลางติดกับพระที่นั่งจันทรพิสารมีลักษณะเป็นอาคารรูปแบบตะวันตกสูงสามชั้นชั้นล่างมีชื่อว่าพระที่นั่งชัยศาสตรากร ชั้นที่สองเป็นท้องพระโรงออกว่าราชการ ปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์ จัดแสดงโบราณวัตถุจำนวนมากตั้งแต่สมัยทวารวดีลพบุรีกรุงศรีอยุธยามาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ชั้นบนสุดเป็นพระที่นั่งพิมานมงกุฎซึ่งเป็นห้องประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาบูรณะเมืองลพบุรี ภายในห้องประทับ ยังคงเก็บรักษาเครื่องราชูปโภคบางส่วนไว้เช่นแท่นบรรทมโต๊ะทรงงานพระบรมรูปสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียแห่งอังกฤษ และพระบรมรูปพระเจ้านโปเลียนที่หนึ่งแห่งฝรั่งเศสเป็นต้น